นะครับใครเข้ามาก็ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับ นะฮะ นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์นะให้ความรู้ทางกฎหมายกันแต่เช้านะครับ นะครับ ครับเชิญนะครับเชิญพี่น้องประชาชนที่ สนใจกันก็เข้ามากันแต่เช้านะครับ ผมตื่นมาเช้านี้ก็ไปวิ่งออกกำลังกาย นะครับ นะครับไปออกกำลังกายแถวๆรามอินทรานะครับนะแถวโรงพยาบาลสินแพทย์ก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ นะครับก็ตื่นมาก็ออกกำลังกายเพราะเราแก่แล้วจะ60แล้ว นะการออกกำลังกายมันก็ทำให้สุขภาพเราแข็งแรง แล้วก็ไม่เครียดนะบางทีเมื่อคืนอาจจะนอนไม่ค่อยหลับละเมอเพ้อพบอะไรต่างๆ นะครับบางทีนั่งสมาธิก็ช่วยอะไรไม่ได้บางที ปัญหาชีวิตของแต่ละคนก็เยอะงานการต่างๆนะผมเองก็เป็นเจ้าของสำนักงานทนายนะฮะเพราะฉะนั้นในแต่ละวันก็มีเรื่องที่เราต้องมีความทุกข์ความเครียด นะครับในแต่ละวันลูกความก็จะเอา เรื่องราวความทุกข์ มาเล่าให้เราฟังทั้งวันเมื่อวานนี้ก็มีพวก ทีมงานยึดรถ <coughs> นะครับไปรับจ้างยึดรถจากสถาบันการเงินนะฮะก็เป็นพวกยึดรถที่เขาเรียกว่า OA ก็ไปยึดรถก็ปรากฏว่าเห็นรถจอดอยู่ริมถนนก็ไปยึดมาพอยึดมาเสร็จปุ๊บปรากฏ นะไอ้ผู้เช่าซื้อนะฮะที่โดนบอกเลิกสัญญาแล้วเนี่ยก็ไปแจ้งความว่าลักทรัพย์ลักเงินในรถอยู่ประมาณ 3-4 หมื่นบาท นะทั้งๆที่มันไม่เป็นความจริงก็ไปแจ้งความเท็จว่าลักเงิน 3-4 หมื่นบาท ทำไปทำมาไอ้คนที่รับจ้างยึดรถเนี่ยมันก็อาชีพสุจริต นะคันหนึ่งก็อาจจะได้ 6,000 8,000 หมื่นอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องไปจ้างทนายสู้คดีเมื่อวานเนี่ยปรึกษาผมเพราะพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นลูกศิษย์ลูกหาผมพวกพนักงานยึดรถทวงหนี้ของแบงค์เนี่ย นะครับก็ทำไปทำมากลายเป็นว่าไปกล่าวหาว่าไป นะ ร่วมกันลักทรัพย์เงินสด 3-4 หมื่นอยู่ในรถ ทั้งๆที่รถเนี่ยนะจอดอยู่ริมถนน ถามชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่า 2-3 วันเจ้าของรถจะมาดูทีหนึ่งคือไม่ได้เอารถไปไว้ในบ้านเพราะว่าถ้าไว้ในบ้านเนี่ยไฟแนนซ์ก็รู้ว่า เห็นรถก็จะมายึดอันนี้ไปเอาไปจอดทิ้งไว้ริมถนน ถนนใหญ่เลยแถวๆพุทธมณฑลอันนี้เล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นการทำอาชีพแต่ละอาชีพมันต้องมีความรู้ทางกฎหมายถ้าไม่มีปุ๊บเนี่ยมันก็ถูกกลั่นแกล้ง นะพนักงานสอบสวนบางคนบางทีก็ นะตกเป็นเครื่องมือ นะของคนบางคนที่ต้องการใช้ยืมมือพนักงานสอบสวนในการรับเรื่องราวร้องทุกข์ออกหมายเรียกออกหมายจับ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนหลายคนก็ได้รับความเดือดร้อน นะครับนะก็ตกเป็นเครื่องมือบางทีพนักงานสอบสวนเขาไม่รู้เรื่องด้วยหรอก นะมาแจ้งความก็ต้องรับถ้าไม่รับก็โดน157ติดคุกติดตาราง นะครับคดีไม่รับแจ้งความเมื่อเร็วๆนี้เท่าที่ผมถ้าจำไม่ผิด นะก็ถูกไล่ออกจากราชการแล้วก็เสร็จแล้วก็ นะครับก็ถูกดำเนินคดี157นะคดีปล้นทรัพย์หรือไงนะปรากฏศาลจำคุก1 ปี 4 เดือนหรือไงพนักงานสอบสวนรู้สึกยศพันตำรวจโทหรือไงในกรุงเทพเลยนะ เพราะฉะนั้นตำรวจก็ต้องรับคำร้องทุกข์ นะครับ รับแล้วทำคดีช้า นะมีคำสั่งที่419เนี่ยนะคอยกำกับดูแลไว้ถ้าเกิดทำงานช้าต้องทำงานเสร็จภายใน30วัน90วันทำงานช้าก็ถูกร้องเรียนอีก ถูกตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยอีกนะครับ รับคำร้องทุกข์ไม่ตัดเลขคดีก็โดนอีกครับ ถูกร้องเรียนอีกครับ นะก็พนักงานสอบสวนหลายๆรายเวลารับเรื่องราวร้องทุกข์บางทีรับไปเป็นหลักฐานนะหรือบางทีรับคำร้องทุกข์แต่ไม่ตัดเลขคดีก็ยังไม่เริ่มรับนับหนึ่ง ตามคำสั่งที่419นะก็ถูกร้องเรียนครับ ว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะรับเรื่องราวร้องทุกข์เลยเพราะไม่ได้มีการตัดเลขคดี นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาของพนักงานสอบสวนนะครับถือว่าเป็นอาชีพที่ไม่มีใครอยากทำ นะเมื่อวานนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้คุยกับพนักงานสอบสวน เขาบอกว่าเป็นอาชีพที่ไม่ค่อยมีใครอยากทำไม่มีความเจริญก้าวหน้า งานก็เยอะ ในแต่โรงพักบางโรงพักเนี่ยนะในกรุงเทพมีพนักงานสอบสวน60คนทำงานจริงๆอาจจะประมาณสัก10คน50คน บางคนใช้เส้นใช้สายมาขอช่วยราชการรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไปทำงานอย่างอื่น บางคนไปเดินตามสสบางคนไปอยู่ในการมาธิการบางคนไปช่วยราชการงานสืบงานปอแต่มีชื่อเป็นพนักงานสอบสวน นะครับ นะ บางโรงพักมีเป็นร้อย นะนี่พนักงานสอบสวนเขาเล่าให้ฟังนะก็ฝากผู้บังคับบัญชาฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีชื่อเยอะแยะเลยพนักงานสอบสวนแต่ไม่มีคนสอบสวน นะครับไอ้คนที่ทำก็ทำครับ นะเยอะแยะมากมายมันจะรายงานก็ไม่ไหวงานการมันเยอะ นะครับไหนจะทำไม่ทันถูกผู้บังคับบัญชาเล่นงาน บางคนก็มีเส้นมีสายผู้เสียหายก็มาร้องเรียนตำรวจผู้ต้องหาก็มาร้องเรียนตำรวจนะครับ มันก็ทำให้มีพนักงานสอบสวนบางคนถึงขนาดต้องยิงตัวตายนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคดีอะไรไม่หนักหนาเนี่ย ใครมีเงินมีทองก็ไปฟ้องศาลเอาบ้างก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้บริการพนักงานสอบสวนงานเขาหนัก นะอันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับคดีเล็กๆน้อยๆอะไรดำเนินคดีกันได้คดีเช็คคดีอะไรต่างๆเนี่ยครับก็ไป ฟ้องศาลเองได้นี่คืองานหนักอันนี้เล่าให้ฟัง นะครับ นะครับนี่ก็เล่าให้ฟังนะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน และช่วงนี้ ก็มีคดีที่มาปรึกษาเยอะๆก็เป็นพวกคดีเกี่ยวกับเรื่องไอ้เนี่ยไอ้ทางพระจำยอม นะครับบางทีเนี่ยเขาบอกให้ขับรถผ่านแต่ปรากฏว่าไงมาจอดรถ บนทางพระจำยอมนะจอดนานๆบางคนเป็นปีเลยไม่ยอมถอยรถไอ้แบบนี้ก็มี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระจำยอมเนี่ยก็ให้เป็นทางผ่านนะไม่ใช่เป็นที่จอดรถ นะครับจอดรถเป็นปีเลย นะแล้วจอดรถเสร็จแล้วก็เป็นไงขวางทางคนอื่นเขาอีก นะครับขวางทางทำให้การจราจรการอะไรต่างๆลำบากอันนี้ก็เยอะนี่เป็นคดีฮะคดีเรื่องทางพระจำยอมหรือเขาบอกให้เป็นทางผ่านดันไปเอารถบรรทุกมาขนดิน ทำถนนก็พังไอ้แบบนี้ก็มี นะอันนี้ก็มีคนมาปรึกษาเยอะ นะครับเรื่องต่อไปที่มีคนมาปรึกษาเยอะๆก็คือเรื่องมรดก นะพ่อแม่ตายก็จะจัดการมรดกอย่างไร นะครับการจัดการมรดกเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยจะยุ่งยากเท่าไหร่ถ้าทรัพย์สินไม่เยอะ นะครับถ้ายากจนก็ไปศาลเลยศาลก็มีเจ้าหน้าที่ทำให้เสร็จฟรีหมด นะครับแต่ถ้าเกิดพอมีทรัพย์สินมีอะไรบ้างก็จ้างทนาย นะ ก็มีตั้งแต่หมื่นสองหมื่นจนเป็นแสนเป็นล้านมีหมดก็แล้วแต่ว่าจะตกลงกันนะครับ เรื่องการจัดการมรดกไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไร นะครับในสมัยนี้ก็ทำได้ไม่ยาก นะครับก็คือถ้ายากจนก็ไปที่ศาลศาลก็จัดการให้ก็ไม่ได้ถ้าแต่ทรัพย์สินมันน้อยแต่ถ้าพอมีทรัพย์สินเยอะก็จ้างทนายทนายจะได้มีงานทำ ก็มีตั้งแต่หลัก2-3 หมื่นหมื่นหนึ่งอะไรต่างๆเรื่อยไปจนถึงเป็นแสนเป็นล้านก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับความยุ่งยากในส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรยุ่งยากอันนี้ก็เล่าให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ คดีความที่มาปรึกษาก็เป็นเรื่องจัดการมรดกพอตายเสร็จ นะ ทรัพย์มรดกของคนตายก็ตกอยู่กับอันดับแรกก็ต้องดูว่ามีลูกไหมถ้ามีลูกก็ ตัดทายาททุกลำดับยกเว้นพ่อแม่แค่นี้แล้วก็บุพการีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตายเสร็จปุ๊บพ่อแม่ก็ตายแล้วก็เหลือลูก นะลูก5 คนก็คนละส่วนก็แค่นั้น นะถ้าเกิดใครเอาทรัพย์มรดกไปมากกว่านั้นก็ถูกดำเนินคดียักยอกทรัพย์มรดก นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่พี่น้องประชาชนมาปรึกษาทนายคลายทุกข์กันเยอะๆในแต่ละวันก็จะเป็นเรื่องพวกนี้ครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วย เราก็ให้ความรู้กัน นะครับ นะ นะฮะ นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าเป็นความรู้ที่พี่น้องประชาชนควรจะได้รับรู้ แล้วก็ช่วงนี้นะครับมันก็มีปัญหาเรื่องเด็กเยาวชนอายุไม่เกิน18ปี ก็ไปก่ออาชญากรรมไปลักทรัพย์ ไปวิ่งราวไปปล้นร้านทองนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะมีเยอะขึ้น เนื่องจากก็ส่วนใหญ่ก็ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องเรียนออนไลน์ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้อะเด็กอยู่บ้านพ่อแม่ก็ต้องทำมาหากินเงินทองก็หายากเพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยมีเวลาจะไปเลี้ยงดูลูก ก็ทำให้ลูกหลานเยาวชนต่างๆนี่ไปก่ออาชญากรรมลักทรัพย์ เนี่ยไปปล้นร้านทองบ้างนะจริงๆเขาเรียกว่าชิงทรัพย์เพราะไปคนเดียวน้องผู้หญิงอายุ17ปี นะครับก็ไปชิงทรัพย์ร้านทองอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าเห็นใจนะครับเราอย่าไปซ้ำเติมเลยครับเพราะเด็กอายุ17ปีเนี่ยมันยังคิดอะไรได้ไม่เยอะ นะเราต้องคิดว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ปกครองต้องขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับสละเงิน 15,000 ไปประกัน น้องเข้ามานะครับมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบฉะนั้นก็อยากจะฝากก็อย่าไปวิจารณ์ไปซ้ำเติมอะไรเยอะบางคนนะไปซ้ำเติมเด็กไม่เกิดประโยชน์นะอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับ เนี่ยเด็กอายุ17ปีที่ ไปชิงทรัพย์ร้านทองเนี่ย แล้วก็โดนจับได้เนี่ยครับอันนี้เป็นเรื่องที่ น่าตกใจมากในสังคมก็ฝากกระทรวงศึกษาธิการ ลองเข้าไปดูนะฮะกระทรวงพัฒนาสังคมนายกต้องมองเป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่าปัญหาเยาวชนนี้ปัญหาใหญ่นะเยาวชน <coughs> เยาวชนคืออนาคตของชาติ นะครับ นะ เยาวชนคืออนาคตของชาติ นะครับฝากไว้นะครับอนาคตของชาติเพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้อนาคตของชาติติดยาเสพติดติดการพนัน นะกลายเป็นโจรผู้ร้ายไปหมด นะครับไม่เรียนหนังสือ หรือว่าไปคิดรวยทางลัดหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับ นะมันก็จะทำให้ นะครับประเทศชาติเราแย่ แล้วก็ผมไม่อยากให้มีการซ้ำเติมเด็กนะครับนะอย่างกรณีน้องอายุ17ปีเนี่ยเราไปดูมูลเหตุในการที่เขาต้องมาทำอะไรแบบนี้ นะเขาก็มาลงทุนอะไรแชร์เชออะไรต่างๆก็ถูกโกงเงินนั้นเป็นเงินประกันชีวิตของพ่อแม่ คราวนี้ไม่รู้ยังไงก็ไม่มีทางออกก็เลยคิดมาชิงทรัพย์ร้านทองซึ่งก็มีโทษหนักแต่พอเป็นเยาวชนแล้วเขาก็ส่งสถานพินิจวิธีการสำหรับเด็กก็ไม่มีอะไร นะเพราะโทษมันก็จะเบาอยู่แล้ว ก็ส่วนใหญ่เขาเอาไปฝึกอบรมในสถานพินิจ นะก็ฝากให้อย่าไปซ้ำเติมอะไรเขานะครับเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจมาก แล้วก็กระทรวงศึกษาเนี่ย นะครับการมาธิการการศึกษาอะไรพวกนี้สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยอย่านั่งเงียบๆนะฮะ ยังไงเชิญ อะไรอาจจะเชิญเขาเรียกอะไรเชิญโรงเรียน เชิญกระทรวงศึกษาเรื่องต่างๆเนี่ยลองมาดูที่จะหาทางป้องกันยังไง นะปัญหาเด็กและเยาวชนก็ทำผิดนะที่ศาลเด็ก นะนับวันมันก็จะ มากขึ้นมากขึ้น เดี๋ยววันไหนนะครับผมจะสัมภาษณ์ นะครับนะสัมภาษณ์ อัยการจังหวัด คดีเยาวชนที่ผมรู้จักอยู่เนี่ยให้เขามาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่อง นะครับเกี่ยวกับเรื่องคดีเด็ก ในศาลเยาวชนเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงกันบ้าง นะครับเดี๋ยววันไหนจะเชิญอัยการจังหวัด คดีเยาวชนเลยนะที่ผมรู้จักเนี่ยจะเชิญเข้ามาให้ความรู้ว่าทุกวันนี้ปัญหาเด็กกระทำความผิดเนี่ยมันมากมายยังไง นะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝากไว้ นะครับนะเราติดตามข่าวแล้วย้อนดูตัวเองด้วย ผมเชื่อในทุกครอบครัวเนี่ย มีลูกหลานที่หนึ่งไม่เรียนหนังสือสองติดยาเสพติด สามติดเกมสี่ติดการพนัน 5เล่นแต่มือถือ6ไม่สนใจเรียนเนี่ยมันเยอะ เป็นปัญหาใหญ่นะเด็กแว้นเด็กอะไรต่างๆเนี่ยเราบางคนบอกโอเค ฆ่ามันทิ้งเลยอะไรไม่ได้ครับ <coughs> นะครับมันเป็นปัญหาสังคม นะผู้ปกครองพ่อแม่เขาเกิดมาเขาต้องดูแลเขาเราจะไปอ้างว่าเราไม่มีเวลาก็ไม่ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาสังคมมาไหนเดี๋ยวผมจะเชิญอัยการจังหวัดคดีเยาวชนเนี่ยมาให้ความรู้ เกี่ยวกับเรื่องคดีเยาวชนและการกระทำความผิดของเด็ก นะครับเดี๋ยวจะเชิญท่านมานะฮะผมก็พอรู้จักอยู่ นะมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน นะครับนะฮะ นะครับ นะ มีคนนะครับเนี่ยมาพยายามตั้งคำถามผมว่ามีตลกคนหนึ่งมาวิจารณ์ผมอะไรต่างๆนะครับให้ผมพูดเรื่องนี้ขออนุญาตนะครับ นะผมจะไม่พูดถึงนะปล่อยเข้าไปนะครับนะมีคนถามมาเยอะเลยว่าเนี่ยมีตลกคนหนึ่งมาวิจารณ์ ทนายเดชาอาจารย์เนี่ยปล่อยไปครับไม่เป็นไรก็ปล่อยไป นะครับอย่าไปพูดถึงเลยมันคือพูดไปสังคมไม่ได้ประโยชน์เราไม่ต้องพูดแค่นี้ ส่วนใครอยากพูดก็พูดไปนะครับนะเพราะฉะนั้นมีคนถามมาก็ผมขออนุญาตตอบนะปล่อยเข้าไปนะครับ นะตลกหรือใครที่จะพูดถึงผมเนี่ย ปล่อยเข้าไปมันคือเราเอามาพูดเอามาตอบโต้กันมันไม่จบไม่สิ้น นะครับมันไม่จบไม่สิ้น นะใครจะวิพากษ์วิจารณ์ผมอย่างไรก็เท่านั้นอ่ะเพราะถ้าผมตอบโต้ไปมันก็จะไม่จบไม่สิ้น มันก็จะกลายเป็นตกเป็นเครื่องมือคนอื่นครับ นะครับนะตกเป็นเครื่องมือคนอื่นมีหลายคนที่พูดถึงผมเยอะแยะไปคุณหมอผู้หญิงคนหนึ่งก็พูดถึงผมผมก็ไม่ตอบโต้จบ นะครับเพราะอะไรเพราะพูดไปมันก็ นะเอาคำพูดของผมไปบอกคุณหมอผู้หญิงท่านนั้น นะหรือเอาไปบอกตลกคนนี้ก็พูดไปพูดมาสังคมไม่ได้ประโยชน์นะครับมันมีแต่ความขัดแย้งเพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนที่ถามผมมาเรื่องตลกคนวิจารณ์ผมตามสบายครับ นะเราเป็นบุคคลสาธารณะใครจะด่าจะสาปจะแช่งจะวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติธรรมดาปล่อยไป นะครับ นะมันเป็นสิทธิเสรีภาพของเขาเขาคิดว่าเป็นอย่างนั้นก็ปล่อยเข้าไปแค่นั้นเอง นะครับนะ นะเข้าใจนะครับ เข้าใจนะครับนะครับเข้าใจชัดเจนนะครับที่พูดนะครับ จุกรูนะครับจุกรูนะฮะสบายๆนะครับ เพราะฉะนั้น นะใครจะมายุยงให้ผมไปตอบโต้หมอผู้หญิงคนหนึ่งที่พูดถึงผมตลกคนหนึ่งที่พูดเราไม่ต้อง นะครับใครจะพูดถึงผมก็ตามสบายนะ แล้วเอามาต่อยอดมาทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเดี๋ยวจะเหมือนกรณีศรีสุวรรณ นะครับนะก็ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาไม่เห็นได้ประโยชน์อะไรนะผมความเห็นผมนะผมมองว่ามันไม่ได้ประโยชน์ผมขออนุญาตไม่พูดถึง เอาเป็นว่าคุณถามมาผมตอบแล้ว นะครับเข้าใจนะฮะ นะฮะ ชัดเจนนะครับ เราเสียเวลานะ เข้าใจนะครับนะแค่นี้นะฮะ แล้วก็วันนี้ผมดูข่าวตอนเช้ามีข่าวน้องจีน่านะฮะ ก็เป็นข่าวดีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและทีมงานสืบสวนของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย นะครับเห็นผมดูข่าวจากไทยรัฐเห็นบอกว่าตอนนี้เขาก็นำ ผลการตรวจพิสูจน์ DNA ในพยานวัตถุ สามารถยืนยันได้ว่า คนร้ายอีก2คนนะ ในคดีลักพาตัวเด็ก นะหรือที่ภาษากฎหมายเรียกว่าคดีพรากเด็กเพราะอายุไม่เกิน15เรียกว่าพรากเด็กแต่ถ้าเกิน15ไม่เกิน18เรียกว่าผู้เยาว์ ก็อยากให้พี่น้องประชาชนที่ติดตามรายการทนายคลายทุกข์เนี่ยใช้ภาษากฎหมายให้ถูก นะถ้าอายุไม่เกิน15เรียกว่าเด็ก นะครับนะถ้าไม่เกิน15นะ เรียกว่าเด็กแต่ถ้าเกิน15เรียกว่า ผู้เยาว์นะครับความผิดนะก็ในมาตราน่าจะประมาณ317 318นะครับนะ317 318นะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะ นะครับ317เรียกว่าพรากเด็กอายุไม่เกิน15นะครับอันนี้ก็นะโทษจำคุก3ปีถึง15ปีก็คือข้อหาที่พนักงานสอบสวนแจ้งนะ พรากเด็กนะครับ เพราะไม่เกิน15แต่ถ้าพรากผู้เยาว์อยู่ในมาตราถัดไปคือ318เนี่ยของกฎหมายอาญา นะครับคือกว่า15แต่ยังไม่เกิน18นะครับนะก็โทษก็ ถ้าพรากผู้เยาว์เนี่ย โทษมันแค่10ปีแต่ถ้าพรากเด็กเนี่ยนะโทษจะหนักเพราะเป็นเด็กอาจตายได้นะ15ปี317 318เพราะฉะนั้นคดีจีน่าพนักงานสอบสวนก็จะแจ้งข้อหา พรากเด็ก นะอาจจะมีค้ามนุษย์ นะครับเท่าที่ทราบมาจากรายงานข่าวนะจริงเท็จยังไงตามกันต่อไปค้ามนุษย์คืออะไรฮะ ก็คือเอาเด็ก ที่อายุ เขาเรียกอะไรน่าจะต่ำกว่า15หรือต่ำ18เนี่ยผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนะค้ามนุษย์นี่มันต้องอายุเท่าไหร่ นะครับน่าจะ ต่ำกว่า18นะเดี๋ยวก่อนนะค้ามนุษย์สักครู่ นะครับบางเรื่องมันก็ต้องค้นคว้ากันนะเพราะว่ามันจำไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อายุ เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวดูนะ นะครับ นะครับเนี่ย ค้ามนุษย์ในกลุ่มเด็กต่ำกว่า18นะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นพวกนี้นะครับ ก็จะโดนค้ามนุษย์ นะครับเนี่ยนะอย่างเงี้ยถ้าโดนค้ามนุษย์โทษมันจะหนัก ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะลองไปดูนะฮะพรบเกี่ยวกับเรื่องค้ามนุษย์ ป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์51โทษหนักฮะโทษหนักมากเลย นะจำได้ไหมคดีแก๊งค้ากามน้ำเพียงดิน นะครับอันนั้นนะโดนจำคุกไปเท่าไหร่309 ปีนะศาลอาญาตัดสินคดีค้ามนุษย์ นะโทษมันหนักฮะ เนี่ยกำลังดูนะเป็นจำเลยคดีค้ามนุษย์ร่วมกันจัดพาเด็กอายุเกินกว่า15ไม่เกิน18เพื่อการค้าอะไรต่างๆนะ หลอกลวงเด็กอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหโทษหนักพรบค้ามนุษย์51นะครับแล้วก็พรบ เดี๋ยวก่อนนะพรบป้องกันค้ามนุษย์51พรบป้องกันค้ามนุษย์39มาตรา4มาตรา9ประมวลกฎหมายอาญา282โอ้เยอะแยะ นะ นะครับ โทษหนักครับพวกนี้ หนักหนักส่วนใหญ่แล้วที่เนี่ยที่ผมดูจากคดีเก่าๆนะน้ำเพียงดินนี่คดีค้ามนุษย์เนี่ยครับศาลก็ลงกระทงละ12 ปีโอ้โห มันติดคุกกันหัวโตครับเนี่ยดูคดีเก่าๆนะเนี่ยผมค้นคว้ามานะ เพราะฉะนั้นคดีนี้ก็ปรากฏว่ามีข่าวดีว่า นะ ตำรวจ นะครับเอา DNA ไปตรวจสอบแล้วก็ตรงกับผู้ต้องสงสัย2คนเพราะฉะนั้นพอ DNA ตรงเรียบร้อยก็ถือว่าจำนนต่อหลักฐานรับสารภาพก็ไม่ได้ประโยชน์ไม่เกิดประโยชน์แล้ว นะคดีน้องจีน่าเนี่ยนะไอคนที่ปฏิเสธทั้งหลายเนี่ยคดีนี้ก็คล้ายๆกับคดีน้องชมพู่ อันนั้นก็ทั้งผู้ต้องหาก็ปฏิเสธตลอดครับ แต่ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มี DNA มีอะไรต่างๆนะคล้ายๆกันนะคดีพวกนี้เวลาตัดสินและเวลาแพ้เนี่ย ลงโทษสูงสุดเพราะถือว่าจำนนต่อหลักฐาน เนี่ยคดีน้องจีน่าก็คล้ายๆกับคดีน้องชมพู่เนี่ย สมมุติว่า คดีน้องชมพู่ที่อัยการฟ้องศาลมุกดาหารกับคดีนี้คดีน้องจีน่าเหมือนกัน คือวันข้างหน้าสมมติจำเลยแพ้นะก็โดนโทษสูงสุดคือประหารชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคดีนี้เหมือนกันก็จำเลยก็ปากแข็ง นะคดีน้องจีน่าไม่ยอมรับสารภาพ นะไม่ยอมนะ แต่ตำรวจเขาสงสัยแล้วไอ้สองคนเนี่ยแน่นอนเลย ร่วมกันลักพาตัวเด็ก นะร่วมกันพรากเด็ก นะแล้วก็เสร็จแล้วก็เอาเด็กไปเนี่ย ไปต่อรองเขาบอกว่าค่าจ้างอาจ จะไม่ใช่เงินอาจจะเป็นยาเสพติด นะพวกนี้ก็อาจจะโดนค้ามนุษย์หนักครับ พวกนี้หนัก นะเดี๋ยวต้องรับเวรรับกรรมหนักคอยดูพวกนี้ นะพอมันมี DNA มัดแน่นแล้วเองจะปฏิเสธยังไงก็เท่านั้นไม่สนใจแล้ว เพราะถ้าเองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรต่างๆเขาไปตรวจ DNA ที่กล่องนมที่ผ้าที่รถมอเตอร์ไซค์ นะครับที่กล้วย นะครับหลายๆอย่างมาประกอบกันแล้วเนี่ยมันชัดเจนว่าเองเกี่ยวข้องเองจะปากแข็งเหมือนคดีน้องชมพู่เองก็สู้ไป นะสู้ติดแน่แพ้ติดนาน รับสารภาพพอประมาณสุดท้ายก็หนักคดีค้ามนุษย์ก็โทษหนัก นะครับเพราะฉะนั้นก็นี้เป็นข่าวดีว่าตำรวจทำงานแล้วประสบความสำเร็จ นะครับ นะฮะก็นะครับอันนี้เราก็เล่าไปคดีสำคัญมีอะไรบ้างคดีน้องจีน่านะฮะ นะครับ เสร็จแล้ววันนี้นะครับมีคดีอะไรที่อยู่ในความสนใจของประชาชนอีกนะครับเราก็ดูนะครับเช้าๆเราตื่นขึ้นมามีอะไรที่น่าสนใจ นะคดีเด็กกระทำความผิดอันนั้นผมก็พูดไปแล้ว นะครับ นะครับมีอะไรที่ดูแล้วน่าสนใจนะ นะครับ ใครอยากรู้ เรื่องอะไรก็ลองถามมา นะครับนะผมก็จะตามใจมิตรรักแฟนเพลงนอกจากนั้นก็เป็นปัญหาเรื่อง การรับจำนำรถเมื่อเช้านี้ท่าน